สวัสดีทุกคนครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมผู้พันลงคำรัตน์ครับ วันนี้เราจะ เดินทางไปที่จังหวัดเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ วันนี้ผมจะ พาไปดูว่ารถไฟฟ้า การใช้รถไฟฟ้าเดินทางท่องเที่ยวครั้งหนึ่งเนี่ยมัน มีค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับ หลายคนบอกว่ารถไฟฟ้าประหยัดจริงนะครับ หรือว่ารถไฟฟ้ามันสะดวกสบายไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่า รถไฟฟ้าเนี่ย ประหยัด มากน้อยแค่ไหนในการเที่ยวนะครับ ก็ วันนี้ผมออกจากบ้านแบต เต็ม 100% นะครับ ผมชาร์จแบตที่บ้านเลยนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองกับการชาร์จตู้ข้างนอกนะครับ เพราะว่าตู้ข้างนอกมันแพงนะ ก็ผมชาร์จมา 100% เป็นหม้อ TOU นะครับ วันนี้ก็จะขับเดินทางไปที่ จังหวัดเลย วันนี้จะไปนอนที่สวนตาแขวนะครับ ก็ที่ เชียงคานนะครับ เชียงคาน ก็จะมีแคมป์อยู่ที่สวนตาแขวนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าการใช้รถไฟฟ้าครั้งหนึ่งในการเดินทางรอบนี้จะใช้เงินในการชาร์จ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันเลยครับทุกคน ก็สวนตะแขว เชียงคานนะครับ อยู่ห่างจากที่บ้านผมเนี่ย300ประมาณ360กิโลนะครับ ก็ รถผมวิ่งได้ประมาณชาร์จ 100% นะวิ่งได้550กิโลนะครับ แต่ก็ไม่ถึงหรอกน่าจะราวๆสัก500บวกลบนิดหน่อยนะครับ ก็ ลองดูว่า360กิโลผมจะไปชาร์จที่ไหนนะครับ ก็มันจะมีสถานีชาร์จที่ เชียงคานนะครับที่หนึ่งผมก็เลยว่าจะวิ่งยาวครับยาวๆไปชาร์จที่เชียงคานเลย แต่ถ้ามีสถานีที่ไหนที่มันไม่มีคนผมก็จะอาจจะแวะไปชาร์จก่อนได้นะครับ เพราะว่าวันนี้เราก็จะเดินทางทริปนี้ก็จะมีน่าจะไม่มีสัก600-700 กิโลนะครับ ในการเที่ยวครั้งนี้นะครับ เราจะเที่ยวไปแคมปิ้งที่จังหวัดเลยนะ ไปดูกันครับทุกคนว่าการใช้รถไฟฟ้าเที่ยวครั้งหนึ่งหมดเงินไปเท่าไหร่นะครับ <laughs> ตอนนี้เราขับมาแล้ว 206 กิโลนะครับ จากบ้านเรามานะครับ ตอนนี้แบตผม เหลืออยู่ 52% นะครับ ผมก็น่าจะไปชาร์จที่ไม่ที่ถึงเชียงคานเลยก็อาจจะชาร์จที่เลยนะครับ เพราะว่ารอบนี้เราไม่ได้มาดูระยะทางนะครับ แต่ว่าเราจะดูว่าการมาเที่ยวโดยใช้รถไฟฟ้ามันจะประหยัดแค่ไหนนะครับไปเราไป เดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ก็คือจอดที่ปั๊มน้ำมันนะครับ
สบายมากนะคะ เพราะว่าหนูเป็นคนขี้ร้อนแต่ว่าเขาไปนั่งก็คือเหงื่อไม่ออกแบบว่าลมถ่ายเทดีมาก และเจ้าของร้านก็คือพี่รามนะคะเทรนเนอร์สุดหล่อนะคะ ที่ train ตอนหนูอยู่ขอนแก่นคนจำได้ไหม
ทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงจังหวัดเลยแล้วนะครับ เลย ระยะทางทั้งหมด 328 กิโลนะครับ นี่ครับ ผมกำลังจะออกจากเลยไปที่ เชียงคานนะครับ ที่แรกว่าจะชาร์จรถที่เลยนะครับก็คราวนี้ก็พี่ชายเขาบอกว่าเดี๋ยวไปชาร์จที่เชียงคานเลยทีเดียวนะครับ ที่ ปตท.นะครับของ EVstetion นะครับก็ ตอนนี้ก็อยู่ในรถก็วิ่งได้อยู่ราวๆ451 กิโลนะครับแต่มันวิ่งได้เยอะกว่านั้นนะมันวิ่งได้เยอะกว่านั้นถึงแม้ว่า ใน ตัวรถเขาจะบอกว่าวิ่งได้อีก123กิโลนะครับ ถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วประมาณสัก90 100อยู่ประมาณเนี้ยช่วงเนี้ยมันจะวิ่งได้ ผมว่าต้องมี140กิโลเป็นอย่างขั้นต่ำเลยนะ ก็ แต่ว่ารอบนี้คือผมจะเอามาให้ดูทุกคนดูนะครับว่ารถไฟฟ้าประหยัดจริงไหม ในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ก็ ผมชาร์จแบต 100% มาจากบ้านนะครับผมจะไม่นับนะมาจากบ้านจะไม่นับเลยผมจะมานับเอาแค่ มา ชาร์จไฟตามสถานีชาร์จต่างๆนะครับ ก็รอบนี้ผมยังไม่ได้ชาร์จนะผมวิ่งมา300กว่ากิโลแล้วยังไม่ได้ชาร์จนะครับก็จะไปชาร์จอีกที่หนึ่งก็น่าจะที่เชียงคานเลยนะครับ ไปดูครับว่าจบทริปแล้วมันจะ ถัวเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมาชาร์จแบตที่ปตท.เชียงคานเลยนะครับก็ตอนนี้แบตผมวิ่งได้อีก51กิโลนะครับ ก็วิ่งไปแล้วน่าจะประมาณ400กิโลนะอันนี้มัน353เพราะว่าผมลืม reset นะครับจริงๆน่าจะประมาณ400กว่านะครับแบตเหลือ 11% นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าผมจะใช้เงินไปเท่าไหร่ในการใช้แบตรอบแรกนะครับก็รอบนี้ผมชาร์จไป169 บาทนะครับก็พอดี นะครับมีพี่เขาจองไว้ผมว่าจะชาร์จให้มันเต็มนะแต่ว่า มีคนอื่นมาจองไว้นะครับพอคนอื่นมาจองไว้เนี่ยมันจะชาร์จได้แค่30นาทีนะครับมันก็ตัดนะครับเรา ก็ต้องขยับออกให้เขานะต้องดูดีๆนะครับไม่ใช่ว่า เราชาร์จเผลอชาร์จไปยาวเลยนะครับเพราะว่า อย่างผมเนี่ยก็คือเมื่อกี้ผมชาร์จได้30นาทีนะครับก็ถึงเนี่ยครับถึง 17 นาฬิกาพอดีนะครับ17 นาฬิกาก็คือก่อนจะถึง 17 นาฬิกาประมาณสัก 16 นาฬิกา57นาทีอย่างเงี้ยมันจะตัดเลยนะครับมันจะตัดเลยนะถ้ามีคนจองต่อไปจากของเรานะครับ ก็คือเราจะชาร์จต่อไม่ได้นะครับก็ให้ทุกคน ขยับรถออกให้คนต่อไปมาชาร์จนะครับเดี๋ยว พี่เขาชาร์จเสร็จเดี๋ยวผมก็ชาร์จต่อแล้วกันก็ให้พี่ชายอยู่ด้วยกันพี่ยานะครับแกมาด้วยกันกับผมก็ให้เขาชาร์จให้เต็มเลยเดี๋ยวผมว่างผมค่อยวิ่งออกมาชาร์จตอนค่ำๆดึกๆแล้วกันผมมาชาร์จรอบที่2แล้วนะ ก็คือรอให้ รถออกแล้วผมมาชาร์จต่อนะครับ180 บาทนะครับรอบนี้ รอบที่แล้วประมาณ160โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเข้าที่พักแล้วก็หา กินข้าวแล้วก็เข้าที่พักพรุ่งนี้เดินทางต่อครับว่าทริปนี้จะจบที่กี่บาทนะไปครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนครับเมื่อคืนก็ไปเที่ยว ถนนคนเดินเชียงคานมานะแล้วก็วันนี้ผมก็เดินทางต่อนะครับวันนี้ผมจะไปที่ ภูเรือนะครับไปพักที่แคมป์ที่ภูเรือนะครับวันนี้เราก็เหมือนเดิมครับก็รถไฟฟ้านะครับ IM6 นะครับ อย่างเมื่อวานนะครับมีข้อจำกัดในการชาร์จไฟอยู่นิดนึงนะครับก็คือ อย่างสถานีชาร์จของ EVstetion ของปตท.นะครับ มันก็จะเป็นการจองนะสมมติว่าเราเข้าไปชาร์จแล้วมันจะชาร์จได้คนละประมาณ30 นาทีนะครับถ้ามีคนจองถัดเราไปนะครับสมมติว่าเราเข้าประมาณ 17 นาฬิกาแล้วเราไม่ได้จองช่วง 17 นาฬิกามันจะชาร์จจาก 17 นาฬิกาไปถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีแล้วถ้ามีคนจองเนี่ยมันก็จะตัดนะครับแต่จริงๆผมจะแนะนำอย่างนี้ถ้าเป็นในกรณีการจองอ่ะมันก็จะอารมณ์แบบ สมมติว่าเราชาร์จ 17 นาฬิกาเราก็ไปจองไว้2ชั่วโมงจองไว้1ชั่วโมงเลยนะครับก็ไปจองอีกทีก็ 17 นาฬิกา 30 นาทีนะครับเราก็จะได้ชาร์จยาว1ชั่วโมงเลยนะแบตเราก็จะได้ ชาร์จแบบทีเดียวเลยมันก็1ชั่วโมงก็ไม่เต็มนะครับเพราะว่า ความเร็วของในการชาร์จของ แต่ละตู้ในต่างจังหวัดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ60กิโลวัตต์นะครับอย่างรถผมรับได้ แบต400เทคโนโลยี400โวลต์นะครับมันรับได้ประมาณ153กิโลวัตต์ แต่ว่าพอจริงๆแล้วอ่ะมันชาร์จอ่ะมันก็จะได้รับได้60กิโลวัตต์ซึ่งระยะเวลาการชาร์จมันก็จะอยู่ประมาณสัก1ชั่วโมงเลยนะครับในการชาร์จกว่าจะถึง 80% นะมันก็ ใช้เวลาชาร์จค่อนข้างนานนะครับทุกๆครั้งที่ผมเดินทางผมต้องวางแผนนะครับแล้วก็จากออกจากที่นี่ผมก็จะไปชาร์จที่ ภูเรือนะครับการเดินทางแต่ละครั้งผมก็จะดูแผนที่ดูอะไรเรียบร้อยแล้วครับว่าเราจะต้องไปชาร์จที่นี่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 นะครับ มันก็ถามว่ามันลำบากไหมมันก็ มีความ จะต้อง วางแผนเยอะกว่ารถน้ำมันอยู่ พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้สำหรับผมก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับเดี๋ยวยังไงก็เดินทางต่อไปกันครับทุกคนครับว่า รถไฟฟ้าจะประหยัดแค่ไหนนะครับในการเดินทางท่องเที่ยวหนึ่งรอบนะครับก็ไปดูกันเลยครับทุกคนนี่นะครับผมจะเดินทางต่อแล้วนะครับตอนนี้ก็ ผมชาร์จเมื่อวานชาร์จไป2รอบนะครับตอนนี้ระยะทางผมก็วิ่งได้322กิโลนะครับวันนี้ก็จะไป ที่ภูเรืออยู่ประมาณสัก น่าจะไม่ถึง100กิโลนะครับ แบตผม ก็แบตก็ 69% นะครับก็ จริงถ้าเราเที่ยวแทนในเลยในอะไรเนี่ยก็สามารถเที่ยวได้เลยนะครับไม่ต้องชาร์จไปชาร์จอีกทีนึงก็นู่นแหละครับขากลับบ้านผมนะไปภูเรือกันครับ ทุกคนครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ภูเรือแล้วนะครับ เรายังไม่ขึ้นภูเรือนะ ผมกะจะไปขับรถไปเล่น ตรงจุดกลางเต็นท์ของเป็นดงอีมูนะครับ ตรงดงอีมูก็เลยขับเลย ภูเรือมานิดนึงนะ แล้วก็ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เรา ขับรถ ระยะทางได้ราวๆประมาณ 500 กว่ากิโลนะ500 ประมาณ 510 กิโลนะครับ ก็ผมก็เติมไฟไปที่เชียงคานไปรอบนึงนะ ก็ผมก็จะไปอย่างนี้เรื่อยๆแหละ เดี๋ยวเรากลับออกจากดงอีมูเสร็จเราก็จะขึ้นภูเรือนะครับ แต่ตอนนี้มันประมาณ9โมง10โมงเองนะ ผมจะขึ้นภูเรือประมาณเที่ยงๆนะครับ ก็จะไปแคมป์บนภูเรือนะ ดงอีมูนี่อยู่ใกล้ๆภูเรือนะครับ ก็ ใครที่อยากจะมาแคมป์ กับบนยอดเขาอาจจะไม่ได้สูงนะครับ มันเป็นเนินเขาสวยๆ แล้วก็เป็นแบบมุมพาโนรามานะครับ 360 องศานะ มันก็ พักได้นะครับ ราคาถูก แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ไปพักมาพักนะครับ ผมตั้งใจจะไปพักบนภูเรือ แต่ตอนนี้ที่ภูเรือเนี่ยที่ผมขับรถอยู่เนี่ย เปิดกระจกรถกระจกลง เย็นนะครับ เย็นเย็น วันนี้เรามากัน3คันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนรอบที่เราไปน่านนะครับ <laughs> ก็มีพี่ชายนำหน้านะผมแล้วก็คุณปู่ตามหลังนะครับ รถไฟฟ้า2คันนะครับ แล้วก็รถ Fortuner บ้านรถนอนคันหนึ่ง ครับก็ขับไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถึงดงอีมูเดี๋ยวก็ถ่ายรูปให้ดู โอ้ อย่างสวย โอ้โห วิวตรงนี้สุดยอดเลย ไปทุกคนออกจากดงอีมู้เราก็จะขึ้นภูเรือนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมา 510 กิโลแล้วนะครับ ก็เติมไฟไปแค่ครั้งหนึ่งนะครับ ไปขึ้นภูเรือกันแล้วลงมาค่อยมาชาร์จแบตอีกทีหนึ่ง ก็เราลงจากอุทยานแห่งชาติภูเรือแล้วนะครับ ทุกคนก็เมื่อคืนก็ไปแคมป์ บนภูเรือนะแล้วเดี๋ยวผมจะไป ชาร์จแบตนะครับ ตอนนี้จองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จองที่ ตรงปตท.ภูเรือนะครับของ EVstetion นะครับ ก็ ผมจองไว้ 1 ชั่วโมงนะครับ ปกติการจองของ EVstetion มันจะได้ทีละครึ่งชั่วโมงนะครับ ช่วงครึ่งชั่วโมงมันจะมีค่า เขาเรียกว่าอะไรค่าจอง 20 บาทนะครับ พอเวลาเราชาร์จเสร็จเขาก็จะคืนเงินให้เรานะครับเหมือนเป็นหักค่าเป็นค่าส่วนลดนั่นแหละ สมมติว่าเราจอง 20 บาท เราไปชาร์จแบต หมดเงินไป100เขาก็จะให้เราจ่าย 80 บาทนะครับ ก็รอบนี้ผมจ่ายจองไป 2 เป็นชั่วโมงหนึ่งเลยนะ ก็ 30บวก30 นาทีนั่นแหละ ก็เราก็จองไป 40 บาทนะครับ แต่ว่าดูครับว่า เราจองไปอีกเหลืออีกเวลาช่วง สัก ประมาณ 10 โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงพอดีนะครับ อีกครึ่งชั่วโมงผมก็น่าจะถึงที่ สถานีชาร์จนะครับ ไปดูกันว่ารอบนี้เราจะหมดเงินไปเท่าไหร่ครับ ก็ เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะ บอกค่าใช้จ่ายในการชาร์จแล้วก็ในการใช้รถไฟฟ้าเที่ยวนะครับคนรอบนี้ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็บอกเฉยๆว่ารถไฟฟ้าประหยัดแค่ไหน แล้วก็ต้อง วางแผนในการเดินทางยังไงนะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ ตอนนี้มาถึงสถานีชาร์จแล้วนะครับ ก็ผมก็ชาร์จรถละ ก็วิ่งแค่ประมาณ 60 กิโลวัตต์นะครับ แต่มันไม่วิ่งไม่เต็มหรอก มันวิ่งน่าจะวิ่ง 59 กิโลวัตต์ แต่ว่าตู้นี้ชอบมีปัญหานะครับ ที่ ของ EVstetion ภูเรือเนี่ย ชอบมีปัญหาว่าชาร์จไม่ได้ แต่ผมชาร์จได้ละ ผม 27% ละ เดี๋ยวของที่ชาร์จเหมือนกัน เราจองไว้ 1 ชั่วโมงนะครับ ในการชาร์จ เราจะชาร์จให้เต็มแล้วเราจะไปที่ ทุ่งแสลงหลวงทุ่ง อะไรวะ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ไปครับ ชาร์จได้แล้วของผมนะ ชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ 394 บาท ก็มี ส่วนลดนะครับ 40 บาทนะครับ ก็นี่เป็นเงินจองที่ผมจองไว้นะครับ ก็ชั่วโมงหนึ่งนะครับ 30 นาทีก็คือ 20 บาท 1 ชั่วโมงก็คือ 40 นะครับ เขาก็จะหักออกให้นะ ทั้งหมด 394 บาทนะครับ ก็ตอนนี้ผม ขับรถไปแล้วทั้งหมดน่าจะเกือบ 580 กิโลนะครับ ทั้งหมดนะครับ ที่ผมมาจากบ้านนะครับ อ่ะโอเค เราไปต่อครับ คราวนี้ผมก็จะไปที่ ไร่ภูบุรินทร์นะครับ ก็อยู่ที่เลยนี่แหละครับ เราจะไปแคมป์อีกวันหนึ่งนะครับ ก็พรุ่งนี้เราค่อยกลับนะครับ ดูกันว่า ทั้งหมดทั้งมวลในการใช้รถทั้งหมดเนี่ยที่ผมมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายแล้วก็ไปถึงบ้าน ผม วิ่งไประยะทางเท่าไหร่แล้วก็ใช้เงินไปเท่าไหร่ครับ โอเคฝากติดตามกันด้วยครับ เมื่อกี้ผมชาร์จ รถมาก็ได้มา 98% นะครับ ก็ไฟผมวิ่งอยู่ประมาณ 75 กิโลวัตต์นะครับ ตู้นี้ของ EVstetion ตู้ 120 กิโลวัตต์นะครับ แต่จริงๆมันจ่ายไฟไม่เต็มหรอกครับ ถ้ามี 2 คนชาร์จอย่างเมื่อกี้เนี่ย คันของผมเนี่ย รับไฟได้ 75 กิโลวัตต์ คันของพี่ชายรับได้ 25 กิโลวัตต์นะ เพราะว่าของ Deepal เนี่ยมันจะรับไฟได้น้อยกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันแย่งกันนะครับ รถที่ ผมลองสังเกตดูแล้วรถที่รับไฟได้เยอะกว่า มันจะดึงไฟมาได้เยอะกว่านะครับ เมื่อกี้ชาร์จพร้อมกันนะ เสียบหัวพร้อมกัน เริ่มชาร์จพร้อมกันของผมวิ่ง 75 กิโลวัตต์ ส่วนของพี่ชายวิ่ง 25 กิโลวัตต์ ซึ่ง น้อยมาก เนี่ยพอผมถอดหัวชาร์จออกปุ๊บของพี่ชายก็วิ่ง 60 59 60 กิโลวัตต์นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางลัดเลาะเข้าไปตามหมู่บ้านเพื่อที่จะไปในไร่ภูบุรินทร์นะครับก็ไปเจอกันที่ไร่ภูบุรินทร์เลยครับ ว่าจะเป็นยังไงไปเจอกันเลยครับ ไม่ได้ไกลมากนะครับ จากภูเรือมาประมาณ 20 กว่ากิโลนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับ ดันรถขึ้นไปเลยครับ ชันนิดหน่อยนะ รถไฟฟ้านะครับขึ้นได้สบายนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับทางเขาปูคอนกรีตให้อย่างดีนะ ตรงนี้ก็เป็นคอนกรีต อย่าตกร่องนะ ตกร่องไม่ได้นะครับตกร่องไม่ได้โอ้โหดูขวามือนะ ดูนะ ขวามือเห็นไหม หน้าผาชัดๆโอ้โห ไปยังไงเอ่ยนี่ครับขับขึ้นไปในลานเลย ไหม อ๋อ เราถึงไร่บุรินทร์แล้วนะครับโอ้โหวิวดีมากนะทุกคนวิวสวยมากโอ้โหดูครับนี่เราแคมป์ตรงนี้ก็ได้นะหรือว่าเราจะไปแคมป์ข้างบนก็ได้นะครับตอนนี้เราจองมานะครับที่นี่ต้องจองนะ ต้องโทรจองก่อนนะครับ walk in ไม่ได้นะครับต้องโทรจองนะครับ ตรงไหนครับอาเกะครับตรงนี้เลยนะครับนี่ครับคุณอาบอกว่าตรงนี้เลย ตอนนี้ผมออกจาก ไร่ภูบุริทร์แล้วนะครับก็กำลังจะเดินทางกลับนะวันนี้ไม่รู้ว่าจะไปเติมไฟที่ไหนนะ ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าจบทริปเราจะหมด เงินค่าชาร์จไฟไปเท่าไหร่กับการเดินทาง ระยะทางที่เราได้นะครับ ไปกลับบ้านแล้วครับทุกคน มาดูแบตรถเราครับตอนนี้ระยะทางที่ผมวิ่งได้ก็คือ417กิโลเมตรนะครับผมจะกลับบ้านน่าจะอยู่ราวๆนี้แหละ 300-400 นี่แหละ ก็ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้ชาร์จไหมถ้าไม่ได้ชาร์จก็แสดงว่าเราเติมไฟไม่ได้เยอะนะครับเรา เสียเงินชาร์จไฟไม่ได้เยอะมากนะครับกับทริปนี้นะครับในการเที่ยว จังหวัดเลยนะครับอำเภอภูเรือนะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาออกจากจังหวัดเลยมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ ระยะทางที่เหลือจากจังหวัดเลยไปถึงบ้านผมเนี่ยประมาณ310กิโลนะครับจากที่ผมขับรถอยู่นี่นะก็ ตอนนี้รถผมก็วิ่งได้อยู่ราวๆ357กิโลเมตรนะครับ มันก็เผื่อเหลือเผื่อขาดอยู่ประมาณสัก40กิโลก็น่าจะทำได้อยู่นะครับ ไม่น่าจะได้ ชาร์จแบตก่อนจะกลับนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงถ้าผมไปถึงขอนแก่นเนี่ยถ้าพี่ชายผมเนี่ยชาร์จแบตผมก็อาจจะชาร์จด้วยนะแล้วก็บวก ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปด้วยเลยนะครับแต่ผมอาจจะไม่ได้ชาร์จเต็มนะครับเพราะว่า ผมมองว่าชาร์จตู้สถานีข้างนอกเนี่ยมันแพงนะครับมันแพงก็หน่วยละประมาณ 7-8 บาทนะครับก็เลย ชาร์จเอาที่วิ่งถึงบ้านนะครับแต่ว่าถามว่ารถผมวิ่งถึงบ้านไหมตอนนี้ รถผมวิ่งถึงบ้านนะครับเพราะว่า310กิโลเนี่ยรถผมมันวิ่งได้อีก355กิโลคือ บวกลบเกือบ40กิโลเลยนะครับแล้วก็ระยะทางรวมทั้งหมด ก็อยู่ราวๆ700กิโลนะครับตอนนี้นะครับ700กิโลเลยนะครับที่ผมขับมาจากบ้านตั้งแต่วันก่อนนู้นนะ มาเที่ยวก็ขับรถเที่ยวที่จังหวัดเลยได้สัก 2-3 วันแล้วแหละก็ตามที่ผมเที่ยวนั่นเลยนะครับ ถ้าผมไปถึงบ้านก็น่าจะมีอีกประมาณ300โลก็น่าจะมี 7-8,000 กิโลพอดีนะครับดูนะครับ 1,000 กิโลที่คิดว่านะครับ 1,000 กิโลที่ผมจะเดินทางเนี่ย มันเราเติมน้ำมันไปเราชาร์จไฟไปเท่าไหร่นะครับ ก็ รอดูกันเลยนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราวิ่งมาถึงที่จะเข้าขอนแก่นแล้วนะครับผมก็สรุปแล้วผมจะไม่ได้ชาร์จ ไฟ เพิ่มนะครับก็คือจะวิ่งยาวทีเดียวถึงบ้านเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ รถผมวิ่งได้อีก195กิโลนะครับก็ ที่บ้านผมเนี่ยอีกประมาณ130กว่ากิโลก็ถึงบ้านผมแล้วนะครับก็แสดงว่าผมไปชาร์จทีเดียวเลยที่บ้าน ตอนนี้เราวิ่งไปแล้วทั้งหมดในรวมทั้งหมดนะครับ930กว่ากิโลนะครับ
มีเนยบาท
สบาย ยังไง โอ้ทุกคนครับถึงบ้านแล้ว <laughs> โอ้โห เดินทางตั้งแต่เช้าเลยนะครับกว่าจะถึงบ้านก็ มาสรุปกันครับตอนนี้ผมก็เอาระยะทางทั้งหมดก่อนนะครับระยะทางทั้งหมดที่ผมวิ่งไปรอบนี้คือ ตรงนี้นะครับทริปนี้มันขึ้นบอกว่า957กิโลนะแต่ว่าจริงๆอ่ะผมลืม reset ก่อนที่จะออกจากบ้านนะครับผมขับออกไปประมาณเกือบ60กิโลนะ ผมค่อยไป reset มันก็เลยขึ้น957นะครับถ้าตีกลมๆก็น่าจะประมาณเอาเป็น1,000กิโลแล้วกันนะครับจะได้ง่ายๆนะไม่ต้องแบบไปคิดอะไรมากนะครับ ก็คือไปรอบนี้ประมาณ1,000กิโลนะครับก็แบตผมกลับมาถึงเหลืออยู่61กิโลนะครับวิ่งได้61กิโลนะครับแล้วก็ แบตที่เหลืออีก 13% นะครับผมชาร์จเมื่อวานอยู่ที่ EVstetion ของภูเรือนะครับก็ชาร์จไป ประมาณ 200-300 นะก็มาเรามาดูค่าใช้จ่ายทั้งหมดกันก่อนนะครับก็ เอาเป็นว่าผมชาร์จไปกี่รอบ รอบนี้ผมจะไม่ได้นับรวมกับที่ผมชาร์จที่บ้านนะครับ วันก่อนผมชาร์จที่เชียงคานผมชาร์จ 2 รอบนะครับ รอบแรกผมชาร์จไป 180 บาทนะครับ แล้วมันตัดนะครับ เพราะว่ามีคนจองนะครับ แล้วผมก็เข้าไปชาร์จรอบที่ 2 อีก 169 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ 169 แล้วก็มา 180 บาทนะครับ แล้วก็สุดท้ายผมชาร์จเมื่อวานนะครับ 394 บาทนะครับ ก็รวมกันแล้วเป็นเงินทั้งหมด 743 บาทนะครับ ก็ตีกลมๆไปเลยนะ 743 บาท กับระยะทาง 1,000 กิโล ไม่ได้นับรวมการชาร์จที่บ้านนะครับ อันนี้คือผมนับแต่การชาร์จที่ในสถานีชาร์จพวก ต่างๆนะครับ ตามปั๊มตามอะไรนั่นแหละ 1,000 กิโลกับเงิน 743 บาท ทุกคนคิดว่ามันประหยัดไหมครับ ก็ตามนั้นแหละครับ ถามผมว่าประหยัดไหม ที่สุดของที่สุดครับสำหรับผมนะ ก็ดีคือแบบใช้รถไฟฟ้า ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็มันใช้ดีอย่างนี้แหละ ผมก็ถือเอาตรงๆตามความรู้สึกคือผมเป็นคนที่ชอบรถไฟฟ้ามากๆนะครับ ก็ ยังไม่ได้มีปัญหารถไฟฟ้าก็เลยยังคิดบวกอยู่นะ อย่างตอนนี้ก็ยังคิดบวกอยู่นะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าว่าผมจะมีอะไรมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม